ขับรถไล่ล่าคนร้ายอ่ะ
ใช่ค่ะที่อันนี้เป็นภาพอันนี้มาดูภาพกันดีกว่า คือคนร้ายเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง
Somewhere squeezed in between above and saw several other helicopters, and that's when he got up again and
ไปขโมย ของมาละแล้วก็ ขับรถหนี ในขณะที่ ขับรถหนีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ขับรถตาม
moving.
แต่มันจะมีลีลาในการขับรถหนี
คือ
นี่ดูเหมือนจะยอมแพ้ใช่ไหมคะ
ฮะทำชะลอฮะหยุดละ
หยุดแล้วอ้าว
Tan Field
ตำรวจก็นึกว่าเอาละคงจะจนมุม
looks like he's coming up.
ฮะ
หนีคงจะไม่รอด อ้าวถอยยกมือ
เดินลงมาด้วยนะฮะถอยยกมือ
ต้องดูต่อสักนิดหนึ่งนะคะใช้เวลา
แล้ว ยังไงฮะ
ตำรวจเริ่มจะตายใจเอาละ คงจะจับได้
ฮะ ดูดีๆนะฮะนี่คือตำรวจก็ต้อง สั่งให้ทำโน่นทำนี่นะ
Two people, the
ฮะ
ใช่ค่ะ
driver and the
เพื่อความปลอดภัยเอานั่งคุกเข่ามือไว้บนหัว
เอามือไว้บนหัว ค่ะ อาจจะจับได้แน่ๆละคงจะไม่มีอะไร ตำรวจชักงง
Okay, now what is he doing? He's going back into his truck.
คุกเข่าอยู่ดีๆทำไม กลับขึ้นรถ
He is ignoring the commands.
แล้วนิ่งๆนะคะ แล้วขับรถหนีต่อ
Yep, not good, not good.
คือหลอกให้ตำรวจ ลงมาจากรถให้หมด
ใช่แล้วตำรวจนี่วิ่งกันกลับเข้าไป
เสีย
เป็น
นี่
เวลา
พรวนเลยอยู่ข้างหลัง
รถนี่ไม่ใช่ตำรวจตามมาคันเดียวเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เกือบ10
ฮะ
คันนะ
ค่ะ
ทุกคันนี่ดูรถตำรวจ
เสียขบวนเลย
Well, these people are never in their right
ไง
ต้องขับรถตามกันเข้าไปอีก
mind. We're going to
แล้วก็หยุด
แล้วหยุดแล้วลงมาใหม่
somewhat wide. We were not exactly sure what had happened, but again, this is a robbery suspect
คือไม่รู้แกคิดอะไรของ แกน่ะ ว่าเหมือนกับเอ๊ะฉันจะยอมมอบตัวดีไหมเอ๊ะไม่เอาเดี๋ยวขับหนี
that occurred at a
ต่ออีกนิดนึงกว่า
แล้วดูตำรวจก็ สงวนท่าทีกันเป็นกอง
Sandy Hook.
ใช่ค่ะ
ร้อยเลยนะฮะ
แล้วรู้สึกว่ามัน เกิดขึ้นอยู่อย่างเงี้ยประมาณ
We're getting from officers is that he
2-3 หน
อือหือ
may be on the
คือตำรวจก็ลงมาตั้งป้อมจะจับแล้วนะแล้วเสร็จแล้วพี่แกก็ขึ้นรถไปใหม่ตำรวจก็วิ่งกลับขึ้นไปรถแล้วขับรถตาม
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงฮะ
อยู่แบบนั้น
firing range manager told
ก็จับได้ค่ะ
เรียบร้อย
police and the pursuit
หนีไปไหนไม่ได้ตำรวจเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เรียบร้อยนี่แหละฮะ
that it is over. He is.
ก็แปลกดีดูตำรวจก็ระมัดระวังรอบคอบอย่างถึงที่สุด
ตำรวจก็คงงงใช่ค่ะ
นี่ถ้าเป็นบางจุดบางประเทศเนี่ยเข้าไปแล้ว นะฮะเล่นอะไรอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะ
ทำอะไร